สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับเทศบาลเมืองสุรินทร์กับวันอังคารที่หกครับวันนี้ กับวันที่พายุเข้า ภาคอีสานอีกแล้วครับแล้วก็หลายๆจังหวัดครับผม
เบอร์สี่ไม่มีหรอ
นี่นี่แหละเบอร์สี่
ก็จะเอาติดกองเนี่ย
อ้าวอ้าวไปตักให้
มีไหม
นี่ บรรยากาศครับช่วงเช้ากับวันฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนครับตกทั้งคืนเลย วันนี้น่าจะ บรรยากาศน่าจะอย่างนี้ตลอดแหละครับเพราะว่า เนี่ย ท้องฟ้ามืดครึ้มท้องฟ้า มืดตึ๊บแล้วครับเนี่ย แล้วก็บรรยากาศที่เงียบเชียบครับ ของเทศบาลครับเพราะว่า วันนี้วัน ที่ยิ่งเป็นวันที่ฝนตกอย่างนี้ครับเนาะ ยิ่งทำให้เงียบเข้าไปเรื่อยครับเนาะยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่ วันธรรมดาก็ว่าเงียบไปแล้วครับ วันที่ฝน ครับ พี่ต้มพี่ต้ม
เอาที่หนึ่งใหม่สองแล้วก็เก่าโลนึง
เก่าไม่มีแต่ใหม่
เอาใหม่สองก็ได้
สอง
อะไรแหละกลางปีอะไร กิโลนะครับ สิบโล ไอตัวโลยี่สิบบาท โลยี่สิบบาทนะ อันนั้นอะไรนะ ตักเลยตักเลยตัวนี้นะตัวกลางปีแหละ ก่อนครับ นี่แต่เบอร์สี่ครับผม ฮะ ก็ใช้ได้ครับผม ร้อยสิบห้าบาท เฮ้ยไม่ใช่เบอร์สี่ร้อยสิบบาทขออภัย เบอร์สี่ร้อยสิบบาท อะไร ครับ นั่นนั่นแหละ ถุงหนึ่ง หนึ่งกระสอบ ที่สามมีมายังนี่ ที่สามยังไม่มาเลยพี่
ที่สองที่สองให้เก้าร้อย สองก็ได้ ให้ไก่กินสองที่
เอาตุงเรื่องตุงเรื่อง
ให้ให้ไก่กินสองเท่ไหม
นี่เท่สุดๆเลย นะฮะลูกค้าเรา
เราเรา
ลูกค้าเรามาทุกครั้งมีอะไรก็ซื้อ ฝนจะตกแล้วพี่เอ้ยดูดิตกแล้วนะ
นั่นแหละมาแล้วก็วันนี้วันสองวัน
มาแล้วมาแล้วโอ้โหวันสองวันว่างั้นโกโก้ เอาตังค์ก่อนนะไป บรรยากาศครับเนี่ยตกอีกแล้วครับพี่น้องเด็กน้อยจะมาเรียนก็มาลำบากครับ ปีนี้ไม่มีทิ้งช่วงเลยเนาะ
ไม่มียาว
โอ้ยาวแบบนี้ ตายแน่ๆครับ เหนื่อยเลยครับยาวแล้วก็ลำบากครับแล้วก็เรื่องของ อ่า ปีนี้ปุ๋ยก็แพงเนาะ ผลดีแต่ปุ๋ยแพงครับผมแล้วก็เรื่องของใครที่ปลูกมันเนาะปีนี้ก็คือว่า เน่าหมดนะครับพี่น้องเละตุ้มเป๊ะครับ โอ้ไม่อยากจะบ่นครับแต่ว่าก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะ เห็นบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้าหนึ่งโมงเช้าแล้วท้องฟ้ายัง มืดครึ้มอยู่เลย ท้องฟ้ายังมืดท้องฟ้ายัง ไม่มีแดดออกเลยครับ แล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะไม่มีแดดออกครับพี่น้อง คาดว่าครับวันนี้น่าจะ เป็นอย่างนี้ทั้งวันเนาะและคงอีกหลายวันครับผม โอ้โหเนาะ ตั้งแต่เรา ทำคลิป ช่วงหลังๆมานี่ ไม่เคยเห็นแดดนะครับทำคลิปช่วงเช้าแดดออกตอนบ่ายฝนตก โอ้ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันฝนตกอีกวันหนึ่ง และก็น่าจะอีกหลายวันครับที่จะอยู่กับบรรยากาศแบบนี้เนาะ เนี่ย นะบ้า มาถ่าย คลิป ไลฟ์สดความเงียบเชียบ ไลฟ์สดบรรยากาศฝนจะตกเนาะ ตลาดน้อยยังเงียบเลยมันก็ต้องเงียบสิตลาดขนาดตลาดใหญ่ยังอยู่ไม่ได้แล้วตลาดน้อยจะสู้ตลาดใหญ่เหรอ ฮะ เงียบมาก เงียบจนปกติแล้วไอ้เรื่องเงียบอ่ะ เงียบปกติ ทำใจนะครับไม่มีปัญหาหรอกทำใจเอา อันนี้เป็นโครงท้ายสวายได้โทรมาไหม อันนี้ของใคร สั่งมาแล้ว ลูกค้าประจำครับเนาะ ก็อันนี้ ฝนตกนี่แม่ค้าแม่ขายก็ขายของไม่ได้ครับส่วนมากก็จะเป็นแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัดตลาดคลองถมครับ ยิ่งถ้าเจอฝนแบบนี้ยิ่งจะไปกันใหญ่ครับ ยิ่งจะลำบาก อ่ะ เราขายฝนตกนี่แม่ค้าขายไม่ได้เราก็ขายไม่ได้ครับเนาะเงียบเหมือนกันครับผมเนาะ ก็ยิ่งพากันเงียบไปเรื่อยครับผม รับรองครับวันนี้ พี่น้องครับ
โอ้พี่ งบเยอะเกิน
ไม่หยุดป่ะ ฮะ ไม่หยุดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ขายพูดไม่ได้มัน
ถามวันนี้ไม่ได้ถามวันนี้พรุ่งนี้ ใหญ่อยู่ถ้ามันถ้ามันเล็กก็ตีกันใส่สองฟองไปเลย
กำไรหน่อๆเลยนะ
<laughs> กำไรนอนอว่างงานครับอ่ะ ก็มาคุยกันมาให้มันดูบรรยากาศช่วงเช้าครับ กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้อัปเดตกันหน่อย วันที่หก วันอังคารใช่ไหมอังคารเนาะอังคารที่หกครับวันนี้ อ่ะ อ่ะ สู้ๆกันไปครับพี่น้อง ถึงจะเงียบก็ต้องสู้ อ่าก็ต้องอยู่ครับผมเนาะจะยังไงก็ช่างก็ต้องอยู่ให้ได้ครับ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ครับผม อ่ะ คนเราครับเนาะบ่นไปพูดไปแต่สุดท้ายก็ต้องดิ้นรนเหมือนเดิมครับอ่าคนเรามาอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ มนุษย์นี่ มีปากไว้พูดนะครับพูดวันนี้พูด หนึ่งโมงเช้าพูดอย่างนั้นสองโมงเช้าพูดอย่างนี้ครับมีหลายๆอย่างครับเนาะ โอ้เนี่ยตรงนี้ก็อะไรก็ไม่ทราบครับนี่ แทนที่จะเอาดินขึ้นข้างบน ให้รีบจบครับสร้างปัญหาให้คนอื่นกันด้วยครับนี่ โอ้ ถ่ายไปบนไปครับพี่น้องอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจครับวันนี้อัปเดต วันที่พายุเข้าอีกแล้วครับ อ่า คลิปนี้ครับขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ